อื้อฮือ
ไปนะคะคราวนี้เนี่ยของที่ลงที่เอ่อที่สถาบันเนี่ยคุณมาร์คก็มีเปิดอบรมเปิด
ค่ะ
ครับเปิดสอนแต่ว่าเราสอนแบบ
สอนด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ
intensive ครับ
อ๋อเป็นคอร์สแบบ intensive ค่ะ
เพราะว่าการ ครับเพราะว่าเราเราต้องต้องการให้เป็น hair stylist ไม่ใช่แค่ช่างตัดผมเพราะฉะนั้นต้องต้องให้คิดเป็นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสอนแบบเหมือนกับให้เทคนิคที่เข้มข้นแล้วก็
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แนะนำในแนวทางที่ถูกครับ
ค่ะเอาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสนใจนะคะอยากจะถามข้อมูลนะคะในเรื่องของของผลิตภัณฑ์หรือว่าในเรื่องของของเอ่อเอ่อการเรียนนะคะก็โทรมาสอบถามได้นะคะแต่ว่าอย่างเรื่องของเอ่อ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
hair ที่เมื่อเราคุยเมื่อสักครู่เนี่ยคือ anti aging เนี่ย
อือฮึ
เพิ่งเป็นเป็นสูตรใหม่ในเรื่องของ
ค่ะ
เรื่องการรักษาผมของวงการผมมะเออ
อืมไม่ค่อยได้ยินเนาะค่ะ
จริงๆเขาก็มีมาบ้างแต่ว่าเป็นการเหมือนโปรโมทมากกว่าแต่แค่
ใช่ ค่ะ
anti aging นี่คือจริงๆมันต้องแรกเริ่มเราต้องหาสิ่งดีๆสัมผัส
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ผมหรือศีรษะก่อนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เราก็การปฏิบัติตัวในการดื่มกินเหล้าก็ต้องงดหรืออะไรนู่นนี่นั่น
นี่
อ๋อ
มันก็ผสมด้วยกับการบริโภคอาหารด้วยครับ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะใช่อ๋องั้นอย่างที่บอกใช่ไหมว่าโอ้โหเนี่ยบางทีบอกว่าไปมีพวกศิลปินผู้ดาราผู้จัดการนะบอกถ้าเกิดเที่ยวมากเนี่ยดื่มมากเนี่ยหัวโล้นเร็ว
อือฮึ
ค่ะ
หัวร่วงผมร่วงเร็วนี่เกี่ยวข้อง
อืม
อือฮึถูก
กัน
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะค่ะแล้วคราวนี้บางคนบอกว่าโอ้ยก็ใช้ของบ้านๆก็ได้โอ้โหเราใช้นี่เลยประคำบัฟฟาโลนู่น
อืม
อือฮ
เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมึคะคราวนี้บางคนก็อาจจะบอกเอ๊ะแต่บางทีใช้แล้วมันก็อาจจะมีเรื่องของผมแข็งผมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
มันก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบเหมือนกันใช่ไหมคะไปเพราะวิธีการก็คือว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เรียกว่าพวกผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกเหล่านี้เขาก็มีการพัฒนาขึ้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะนะคะไป
จริงๆก็จะ
ค่ะ
บริสุทธิ์มากๆครับเดี๋ยวนี้พัฒนาถึงสุดยอดแล้วครับและ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สามารถสมัยก่อนออร์แกนิกเนี่ยคุณสมบัติจะจะไปสู้เคมีไม่ได้เดี๋ยวนี้ดีกว่าด้วยดีกว่า
เดี๋ยวนี้ทัดเทียมทดีกว่าด้วย
อ๋อโอเค
ด้วยครับ
สุขภาพก็ไม่เสีย
นี่นี่สีพวกอย่างนี้นี่คือนี่คือเป็นการทรีทเมนต์หรือว่า
ครับสามารถครับ อ๋อเป็นการทำสีครับ
สีเลยเหรอคะ
ทำส
สีด้วยออร์แกนิกอย่างนี้
ี
ใช่ครับ
เลยเหรอคะโอ้ว้าวเออเนาะเห็นไหมคะว่ามันน่าสนใจว่ามัน
โอ้ ค่ะ ใช่
มันก็สามารถ develop ขึ้นมาเนาะถ้าเกิด
อือฮึ
ค่ะ
มีใจมีใจใจรักที่จะดูแลสักอย่างหนึ่ง
นี่ ค่ะ
ครับ
อ๋อแล้วก็สีธรรมชาติเด็กก่อนแต่ก่อนก็มีแค่สีน้ำตาลเนาะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่เลยเนี่ย
แต่ไม่
เดี๋ยว
สีอย่างนี้
ครับ
นี้เยอะ
เลย
สีจัดๆ
มากนะ
จะสีจะจัดสีแบบนี้เลยของคุณม้า
ได้เต็มที่ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ของพี่เอื้อก็ได้เออแล้วก็เป็นเป็นหนึ่งในทางเลือกคราวนี้ถ้าเกิด
อือฮึ
ใช่
สมมติว่าพวกเด็กๆอันนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้เฉพาะสำหรับผู้ใหญ่ใช่ไหมคะคุณม้า
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
เหมาะสำหรับเด็กด้วยนะ เพราะว่าเด็กอาจจะบอบบาง
คือคือเด็กก็จริงๆแล้วเขาก็ต้องควรจะใช้ได้สิ่งที่ดีสัมผัสถูกไหมครับไม่งั้นก็จะ
ดีๆใช่
ค่ะ
เหมือนหนังศีรษะก็จะมีปัญหาเหมือนกันเด็ก
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ใช่จะทนได้กว่าผู้ใหญ่นะครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะอ๋อค่ะ
แล้วอย่างงี้พวกแชมพู อะไรอย่างงี้ มีด้วยไหมคะออร์แกนิก
แชมพูนี่คือใช่ครับใช่ครับเพราะว่าปัญหาของเรื่องแชมพูลูกค้าเนี่ยผมผมร่วงผมแห้งอะไรเพราะว่าการเลือกใช้แชมพูผิดเราก็แนะนำแชมพูที่ดีให้ลูกค้า
อะไรแบบเนี้ย ค่ะ อ้อ ค่ะอืม
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเวลาที่ที่มาเนี่ยเวลาช่างเขามาแนะนำเนี่ยคือเขาจะรู้สภาพเส้นผมลูกค้าเลย
ใช่ถูกต้องครับช่างของเราจะทุกวันจะมีการเอ้ยทุกเอ่อเราจะมีการ
แล้วเขาจะมาแนะนำใช่ไหมคะ ค่ะ
train บ่อยๆถึงการ
อาค่ะ
ค่ะ
การใช้ผลิตภัณฑ์ทุก
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ โอเค
ลูกค้ากว่าอ่านอกจากได้อ่าเสียค่าบริการที่นี่ที่ถูกแล้วจะได้ความรู้ในการใช้ใช้ผลิตภัณฑ์ product ที่ถูกต้องด้วย
ค่ะ อ๋อ จะได้ดูแลในระยะยาวใช่ไหม
อืม
ใช่ถูก
ใช่
ไม่ใช่ว่า
ต้องครับ
ค่ะ
มาแค่ในร้านแป๊บ ๆ อย่างงี้
ใช่
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราดูเพราะผมเราก็ทุกๆวันเราก็ต้องสระผมบ่อยก็ต้องดูแลกันด้วยนะคะ
อือฮึ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอ้าวนี่เป็นหนึ่งในทางเลือกวันนี้ก็เลยได้แบบว่าเจอเจอนะคะกับตัวจริงเสียงจริงของคุณมาร์คเลยนะคะว่าตอนนี้คุณมาร์คทำงานมาแบบโอ้โหแบบว่าเอ่อเยอะแยะแล้วเนี่ยทำมาแล้วเนี่ยเอ่อมีเป้าหมายต่อไปไหมคะว่าเนี่ยในเรื่องของของอาสาขาอาชีพนี้คุณมาร์ค
ค่ะ เยอะแยะ ค่ะ ค่ะ
อยากจะมีอะไรเสริมเพิ่มเติม
อยาก คือจริงๆที่ทำร้านมาขนาดเนี้ยต้องการจะยกระดับของความเป็นช่างทำผมให้คนเขายอมรับกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็มีความภูมิใจเพราะฉะนั้นคืออยากจะให้คนอยากถ้าเผื่อจะเปิดสาขาก็ต้องได้มาตรฐานอย่างนี้แต่
อา อย่างเดียวกัน
ค่ะ
จะไม่เปิดเยอะๆเพราะผมไม่
ค่ะ
ค่ะ
เชื่อว่าการที่เราไม่อยู่เนี่ยแล้วมามาตรฐานจะเท่ากันเพราะฉะนั้นคือจะต้องรักษามาตรฐาน
อา ค่ะ
อื
ให้ดีไว้
ไว้ค่ะอย่างนี้ถ้าเอ่อคุณผู้ชมสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ไหนคะ
มค่ะ
ก็โทรไปที่ร้านเลยนะครับ
ค่ะ
อ่าได้เลยค่ะ
ก็เอ่อศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เจ็ด
ค่ะ
เจ็ด เจ็ด หก นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หรือไม่งั้น
อ่านะคะ
Facebook Mark Thawin at hotmail dot
อามีเฟซบุ๊
อ่าเข้าไป
com
กด้วย
เลย
ครับ
ค่ะ
เช็คเข้าไปเลยนะคะไป
เป็นรูปของพี่มาร์คใน
ครับจะ
อ่
ทุกๆวันเลย
โพสต์ทุกวัน
า
ป่ะคะค่ะ
ครับ จะเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกวันครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็จะมีบรรยากาศลูกค้าเข้าไปในร้านก็จะมีแบบว่าถ่ายกันเล่นๆนะคะ
สนุกสนุก ใช่ครับ
ค่ะ
ดูอัปเดตกันด้วยว่าวันนี้มีอะไรยังไงนะ
ดูเป็นกันเองด้วย
อือฮึ
คะอันนั้นก็เป็นหนึ่งในในสิ่งที่ทำตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดตั้งเป้าไว้ร้อยหนึ่งตอนนี้ได้ได้ผลเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ
ตอนนี้เหรอครับ
เกินไหม
ค่ะ
จริงๆผลคือความความสุข
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะความสุข
คือตอนนี้มันเกินครับความสุขเกิน แต่ว่าเงินยังไม่ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
แต่ความสุขเกินเพราะว่าได้ทุกอย่างถ้าอยู่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่ร้านนี่มีความสุขมาก เพราะ
ค่ะ
อะฮะ
ว่าเราทำผมงานที่รักแล้วก็สุขภาพก็ดี
ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าก็น่ารัก
ก็มีความสุขด้วยหลัง
อืมโอเค
ใช่ครับ
จากออกไปแล้วนะคะ
ดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นอ้าวมากันเลยนะคะอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยนะคะมากันได้เลยนะคะและ
อือฮึ
ค่ะ
ในส่วนของของของงานต่างประเทศเนี่ยเป็นไงคะ feedback ของ
ก็ไปดูงาน
ค่ะ
ชื่อ
ประจำครับที่ผมผมเพิ่งกลับจากเอ่อ
ค่ะ
Schwarzkopf มาไปดูที่บูดาเปสต์เมื่อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สองอาทิตย์สองสามอาทิตย์ที่ผ่าน
ว้าวค่ะ
ค่ะค่ะ
มาเป็นเทรนด์ใหม่ล่าสุดก็ก็
ค่ะ
ค่ะ
กำลังจะ launch นะครับ
อะ
ค่ะ
ก็เราก็ได้อัปเดตเทรนด์ล่าสุดเลยนะสีผมใหม่ก็เป็นสีเป็นสีจากเทรนด์นี้
ฮะ
อื
อ๋อสีของพี่มาร์คตอนนี้เหรอคะ
มค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสีสีม่วงอ่อนๆป่ะคะ
ค่ะ สีเทรนด์ใหม่
ม่วงม่วงอมชมพู
สวยมาก
ม่วงอม
อม
ค่ะ
ชมพูอ่าค่ะแน่
อ
ไม่เคยเห็นเลยนะอันนี้
อือ
ค่ะ
สีนี้เห็นน้อย
หือ
นะคะเอ้ยเขาบอกของพี่ก็ยังแบบว่าเป็นเทรนด์ใหม่ล่าสุด
มากค่ะ
เรียนนะใช่ใช่ใช่
ป่ะ
เริ่มเก่าแล้วนะคะต้อง
ยังอยู่ยังอยู่
<laughs>
รีบ
อ
เทรนด์เดียวกันไม่ไม่เทรนด์เดียวกั่
ไปเปลี่ยนแล้วนะ
า
นครับเทรนด์เดียวกัน
อ๋อเทรนด์เดียวกัน
อ๋อค่ะตอนนี้มีเทรนด์มีสีอะไรบ้างคะของของ
ค่ะ
ก็เทรนในในเท
คอลเลกชันล่าสุดเลยเนี่ยค่ะ
เฉดร้อนฮะทองส้มหรือม่วงอมชมพูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อือฮึ
ร้อน
อันนี้เป็นเป็นเป็นเทรนด์อะไร fall อ่ะ
ครับเอ่อใช่
เป็นช่วง fall
อืม
ใช่ครับ
season ใช่เป็น
ค่ะ
ใช่ครับ
fall นะคะไปคราวนี้เนี่ยในส่วนของ
ค่ะ
feedback ตอนนี้ของในเรื่องของของช่างผมช่างผมไทยรู้สึกว่าจะโดนตาโดนใจพวก international บ้างเป็นไงบ้าง
อือฮึ
scene ในวงการช่างผมเราในสายตาของอินเตอร์
อุ้ยผมไปนู่นเชื่อไหมครับไปนู่นช่างผมจากซีเวียจากอุ้ยหลายประเทศมาขอถ่ายรูป
ค่ะ
ค่ะ
เต็มเลยแบบนึกว่าเราเป็น
อา
professional แต่เราก็เป็น professional บ้าน
ใช่
อ
เราจริงๆนะแต่ว่า
ใช่ใช่ค่ะแต่ด้ว่
า
พูดถึง
ยการที่เรา
ค่ะ
ใช่เราก็
วางตัวเราแต่ง
ค่ะค่ะ
ไปเราไปหาความรู้ของเขาแต่ว่าเขามาขอถ่ายรูปกับเราเรา
ตัวอะไรอย่างงี้ ค่ะ
อ่
ค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจ
าใช่เพราะโอ้โหเข้าไปเลย
ค่ะราศีมันออกไงคะ
ใช่พอดูถ่ายรูปโอ้โหนี่นะสุตายจากเมืองไทย
<chuckles> ค่ะ
นี่เลยมีคุณมาร์คมาเลยเอามีอาจารย์สมศักดิ์มาเลยโอ้โหดูแล้ว
อืม พี่สมศักดิ์เงี้ยครับ
ค่ะ
แบบว่าเนาะก็ทำให้แบบว่าวงการแบบว่ามีสีสันใช่ไหมคะไป
ค่ะ
ครับ
แล้วก็แล้วก็งานที่ในเรื่องของของของผมเนี่ยที่ว่ามันเรื่องยากนะคือ
อืม
ใช่
การทำศิลปะคุณผู้ฟังคะ
บนเส้นผมที่มันมันมันเป็นเส้นๆ
เออ
ค่ะ
เล็กๆนั่นนะครับ
คือหัวคนเราเนี่ยคือหัวคนเราเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ยแล้วช่างผมก็จะมองออกอะแต่
ค่ะ ใช
ใช่ครับ
เรามอง่ไม่ออกว่าเป็น
ค่ะ
ใช่มันเกี่ยวข้องกับรูปหน้าด้วย
ยังไงอะใช่ไหม ค่ะ
ค่ะ
structure ของโครงสร้างผมไอ้ยโครงสร้างศีรษะ
เออใช่ ค่ะ
ค่ะ
โครงสร้างเส้นผมหรือ
ค่ะ
volume ผมอีก
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะถึงบอกว่า
นะครับ
ค่ะ
บางทีแบบว่าเนี่ยอยากได้ได้ได้ผมแบบนี้เนี่ยแต่บางทีทำออกมาแล้วบางทีแบบว่าไม่ไม่ได้ออกมาตามนั้นเออมันเป็นอย่าง
อืม ครับ
อืมใช่
นี้มันเป็นเพราะอะไรคุณมาร์ค
แต่จริงๆมันต้องเข้าใจนิดนึงว่าโครงสร้างเอ่อธรรมชาติของคนเราไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอาจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะได้ใกล้เคียงนะครับเพราะ
อืม
อา
ฉะนั้นจะ exactly คงไม่ใช่
ค่ะ เพราะบางที
นะครับ
ค่ะแต่เราก็แนะเดี๋ยวพี่ก็จะแนะนำให้
แบบว่า บางคนแบบว่าหน้าแบบนึงหน้าแบบว่าบานแต่อยาก
ครับ
แต่อยากเออ
ได้ผมของแบบว่า
ใช
หน้าเรียวอย่าง
รูป
่
เงี้ยบางทีก็ไม่ได้
ไข่ก็ไม่ได้ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคนะคะ เข้าใจเพราะฉะนั้นอ่ะอยากสวยอยากทำผมแบบไหนนะคะปรึกษา
ค่ะ
professional ดีกว่าเดี๋ยวนี่มีความเชื่อว่าเราอยากจะได้สิ่งไหนเนี่ย
อือฮึ
เราปรึกษาคนที่เป็น professional ดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ ดีกว่าคิดเองใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เออใช่ค่ะคิดไปเองนี่แบบหน้าขนาดนี้เข้าใจแล้วเอาทรงนี้คิดไปเองออกมาแล้วเออคิดว่าได้อะไรอย่างนี้นะคะ
คิดว่าได้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญของเราที่สร้างสรรค์นะคะสิ่งดีๆความสวยงามให้กับเราด้วยนะคะเรียกว่าแหมมาที่นี่
ค่ะ
Variety City Life เราก็มีความหลากหลายนะคะ
ใช่ ค่ะ
อ่าแล้วก็ฝากเอาไว้นะคะถ้าเกิดว่าอยากจะไปนะคะ Mark Thawin ก็อยู่ที่ทาวน์อินทาวน์เปิดบริการทุกวันเลยป่ะคะคุณมาร์ค
ค่ะ
เอ่อเวเว้นวันพุธครับ
อ๋อวันพุธ
อ๋อค่ะ
ครับหน้าโรงแรมทาวน์อินทาวน์
ที่เป็นวันที่ช่างผม นะคะที่เขาจะจะหยุดการในวันพุธนะคะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ ค่ะ กี่โมงถึงกี่โมงคะเปิด
ค่ะ
อ่าสิบโมงเช้าถึงสามทุ่มครับ
ถึงสามทุ่มค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะเบอร์โทรศัพท์นี้เอาเมมเอาไว้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
วันไหนรถติดนะคะอยู่แถวนั้นนะคะยังไม่เคยลองไปเลยแต่ว่าอยากจะให้ตั้งใจไปสัก
ครับ ครับ
ค่ะ
วันนึงเป็นของฝันของ
อืม
ใช่ลูกค้าเยอะไหมคะต้องมีคิวมีจอง
ตัวเองนะคะ ค่ะ
เอาจริงๆแล้วลูกค้าไม่เยอะแต่เราต้องการให้ลูกค้าบริบริการให้มีความอบอุ่นนะครับ
มีไหมคะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะช่างแต่ละคนหนึ่งคนต้องดูลูกค้าหนึ่งคนอย่างน้อยจะไม่ปล่อยลูกค้าทิ้งเพราะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นคือลูกค้าถ้าเกิดมานั่งจอเอ่อเราแนะนำให้จองไม่อยากให้นั่งรอ
ค่ะ
ค่ะนะคะมาคือว่าเพื่อเรียกว่าเป็นคนพิเศษ
อ๋อดีกว่า
ใช่ครับ
อ่านะคะแต่บางทีคนไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ชินเรื่องของการนัดหมายนะคะเราก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็เขาก็มี
ค่ะอือฮึ อือฮึ ค่ะ
develop ในการพัฒนานะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าการการทำผมถ้าเกิดนัดหมายแล้วเออเราก็ได้รู้เวลา
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเรารักษาเวลาก็จะดีมากคือเราก็รักษาเวลาของเราเองเพื่อไม่ไปกระทบของคนอื่นด้วย
อือฮึ ใช่ถูก
ใช่ถูกต้องครับ
อ่านะคะอันนี้เป็นเรียกว่าความเกรงใจก็เป็นสมบัติของคนดีๆอ่านะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้มีความสุขสังคมเราจะได้มีความสุขด้วยและก็ดีๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากมากเลยนะ
ต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ
คร
ค่ะ
คะที่ให้เกียรติมาร่วม
ับยินดี
ค่ะขอบคุณมากเลยค่
รายการสวัสดี
ครับสวัสดีคร
ะค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ
ะ
เดี๋ยวมีโปรโมชั่นดีๆจะได้พาเซฟเนียไปลองใช้บริการด้วยอ่าเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะมีไหมคะ
ยินดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็นี่แหละค่ะเรื่องดีๆที่ฝากกันมาใน Variety City Life ในวันนี้นะ
ค่ะใช่ก็ต้องเนาะอาทิตย์หน้าก็ยังมีอยู่ใช่ไหมพี่พี่เอื้องค่ะ
อ่า ถูกต้องโอ้ยอาทิตย์หน้านี่จะต้องแบบว่าต้องเต็มตัวแล้วเพราะว่าจะเป็นวันแม่แล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
คุณมาร์คมีอะไรพิเศษสำหรับคุณแม่หรือเปล่าสัปดาห์หน้า
ก็จริงหมายถึงแม่ผมแหละครับ
ใช่ค่ะ
ก็พาไปทานอาหาร
ค่ะ
อ่
ครับทุกวันนี้ก็ท่าน
ค่ะ
า
ก็ปฏิบัติธรรมเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อแต่
อ๋อ
ครับ
คุณแม่ยังสวยอยู่
ค่ะ
ครับ
เลยนะ
ค่ะ
ครับ
ปฏิบัติธรรมแต่ว่าเรายังสามารถยังสวยอยู่ได้นะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเรื่องราวของวันแม่นะคะสนุกสนุกกันมาติดตามกันได้ที่นี่นะคะกับ
ค่ะ ค่ะ Variety City Life
Variety City Life นะคะวันนี้คุณ Mark Thawin นะคะแล้วก็
ค่ะสเตฟานีกิจเจริญธรค่ะ
ค่ะและก็เรียนสารีปัญญาชุนวันนี้ต้อง
ครับ
good night กันแล้วนะคะขอให้รักษาสุขภาพนะคะให้มีความสุขและก็สุขภาพดีด้วยสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
good night ค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ขอขอบคุณ โคมไฟ at East Design เสื้อผ้าสวยๆ จาก ยี่สิบหก Degree สองร้อยห้าสิบ Irish Prim Unique Fellow Zero G Fish Original ที ทู Fashion for Men Come Rain Come Shine.